พี่จัสมินคะ เมื่อวานไปกินโมจิครีมชีสที่บรรทัดทองมาเหรอคะ อร่อยไหมคะ
ไม่อะ คิวยาวเฉยๆ มันหวานเกินอะ
อ๋อเหรอคะ โอ๊ย
เข้าไหม
เข้าค่ะ
นั่นไง
Sharp injury มันมีวิธีป้องกันไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ รีบมาฟังกันเร็วพลัน อย่างแรกเลยคือหยุดก่อนนะท่าน ถ้าถามว่าหยุดคืออะไร
Stop Model ไง จำกันให้ทัน
ไปที่ตัวแรกนั่นก็คือตัว S Safety in mind เดี๋ยวอธิบายเผื่อคนไม่เก็ต มันก็คือการที่คิดก่อนให้เสร็จก่อนจะทำอะไร มีสติไว้จะได้ไม่เจ็บ S ที่ 2 คือ Safety Procedure จะทำอะไรก็ให้ระวังไว้นำเน้อ เข็มที่เอามาอย่าเอาไปวางไว้แบบเซ่อเบ้อ มันจะแทงขาเขาอันตรายอีหลีเด้อ รถที่มีก็ให้เข็นไปด้วยทั้งกระป๋องสีแดงมันก็คือตัวช่วย ใช้เสร็จทีแทงลงปลดสวยจบเลยที่ป๋องเดียวไม่ต้องเสียวโดนเราด้วย ถ้าจะทำการกับผู้ป่วยไร้สติให้กวักมือเรียกเพื่อนเฮ้ยมาช่วยหน่อยสิ เธอจับตรงนู้นนู่นนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวเราแทงเข็มให้จับเขาไว้ให้ดี ไปที่ตัว T Non Touch Technique ถ้าจะส่งอุปกรณ์ก็อย่าทำยุกยิกสวมปลอกไปก่อนมันก็คือเทคนิค แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าส่งเลยค่ะซิส
วางลงค่ะ เดี๋ยวพี่หยิบเอง
ถ้าจะเก็บเซตที่มีของมีคมใช้ forceps เลยค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องก้ม คีบใส่ขยะที่ทิ้งของมีคม อ่ะ เสร็จละ งั้นปะไปกินนม เดี๋ยวก่อนมันยังมีตัว O One Hand Technique มา เดี๋ยวพี่ทำโชว์ ใส่แบบนี้อะชึบปึ๊บปั๊บโอ้
โอ้
จำไว้ด้วยนะ นิ้วมือจะได้ไม่โป นิ้วโปคืออะไรคะ นิ้วบวมไง หมดยังอะ ยังค่ะ เหลืออะไร P Personal Protective Equipment มา P ตัวสุดท้ายสวมอุปกรณ์ป้องกันเวลาจะทำอะไรก็อย่ามัวเมามัน
สวมถุงมือด้วยแล้วตั้งท่าให้มั่นเอาไว้ป้องกันตัว นี่ก็สำคัญ การ sharp injury ไม่ได้หมายถึงแค่เข็มแทงอย่างเดียว ยังรวมถึงคนไข้กัด สารคัดหลั่งกระเด็นเข้าตา มีดโกนบาด และอื่นๆอีกมากมาย จบแล้วค่ะ อ้าว จบแล้วเหรอ เพลินเลย ฟังเนี่ยก็ทำด้วยนะคะพี่ ไม่งั้นต้องไปติดต่อหน่วยควบคุมโรคติดเชื้อไปเจาะเลือดตรวจหาโรคแล้วก็ฉีดยาป้องกันนั่นนู่นนี่อีก โอ้ เยอะเชียว